สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดศรีเมืองนะครับ วัดศรีเมืองจังหวัดจันทบุรีนะ ก็วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูราคาทุเรียนนะครับ ว่าวันนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง คือว่าวันนี้คนเยอะมากเลยครับ เยอะเหมือนมาเดินตลาดนัดคลองถมเลยครับ ไม่รู้ว่าตามมาจากช่องผมหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้สวยนะ บอกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยสิบครับ ยกเข่งนะ
ยกเข่ง ยกเข่งร้อยสิบนะ
ถ้าเลือกทีละลูกร้อยยี่สิบ
เลือกทีละลูกร้อยยี่สิบบาท อืม
มีสองลูกร้อยสามลูก
<laughs>
หนักไปอีกแล้ว
ครับผม ทีละลูกร้อยยี่นะครับ ยกเข่งเลยร้อยสิบบาท วันนี้ราคาดีนะครับ วันนี้ โอ้โห วันนี้ดูได้เลยครับ คนเยอะมาก มาจากช่องผมแน่นอนเลยเนี่ย เยอะจริงๆ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็คนน่าจะหยุดงานกัน มาเที่ยวกัน ก็ของไม่ค่อยเยอะ แต่คนเยอะนะครับ วันนี้ ราคาน่าจะดีครับ ดีใจกับชาวสวนด้วย โอ้โห เจ้านี้เนื้อสวยแฮะ อ่ะให้ดูเนื้อครับ บัง บังแดดหน่อย ก็เนื้อดีนะครับ แต่กล้องผมมันสีไม่ชัด ราคาเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้าบาท จะเป็นเบอร์รวมๆหน่อยนะ ก็มีเล็ก มีตกไซส์ ก็อันนี้คือเล็กนะครับ ประมาณโลหน่อยๆ วันนี้ราคาดีครับ วันนี้ มังคุดสวย มังคุดเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับป้า
ไหนอ่ะ
มังคุดเนี่ยครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดบาท ก็มังคุดราคาสิบแปดนะครับ วันนี้ เป็นมังคุดแดง อันนี้คนมาจากกรุงเทพ ซื้อไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็พอได้นะครับ มาเที่ยวด้วย มาหาซื้อของไปกินด้วย สวยนะ มังคุดเบอร์นี้เท่าไหร่ครับ
หกบาทจ้า
เบอร์นี้สิบหกบาทนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าเนื้อในสวย สิบหกบาท ถ้าอย่าง อย่างนี้ล่ะครับ
อันนั้นไปสิบแปดไป
อันนี้สิบแปดบาทนะครับ มาดูได้นะ ใคร ใครเล่นอยู่ ลองกองร่วงเท่าไหร่ครับ ลองกองร่วงสิบห้าบาทนะครับ หวานฉ่ำแน่นอน ก็อันนี้ถือว่าสวยดี สวยดีนะ ลูกเล็กแต่สวย อันนี้บอกเท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ มีสามเข่ง
ข้างข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
ข้างหลังเหลือข้างหลังสามเข่ง
อ๋อ เหลือข้างหลังสามเข่ง
อ่าข้างหน้าก็เอามาแล้ว
อันนี้คือราคาหนึ่งร้อยบาท
อ่าเบอร์กลาง
เบอร์กลางๆ ประมาณ เกือบเกือบ ประมาณโลเจ็ดโลแปดประมาณเนี้ย สุกมาน่าจะเหลือโลครึ่งนะครับ <laughs> ก็ หนึ่งร้อยบาท อืม แก่ดีนะครับ อันนี้คือเปลือกบางนะ เปลือกบางได้พูเยอะอยู่ แต่ลูกจะเล็กหน่อย ของสวย ข้างหน้า ข้างหน้าคนเอาแล้ว เดี๋ยวไปดู อันนี้คือ คนเอาแล้วนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณร้อยสิบบาทนะครับ ร้อยสิบห้า วันนี้มีร้อยยี่สิบมาเลย แต่เช้าๆเลยครับ สวยนะครับ สวย เจ้านี้สวย อันนี้ราคาร้อยสิบบาทนะครับ อันนี้คือแก่งักๆเลย แก่จัด น้ำจีบนะครับ อันนี้เขาเรียกน้ำจีบนะ อันนี้คือต้องปล่อยให้แก่จนมีลูกหล่นเลย ค่อยตัดได้ ถ้าไม่งั้นเนื้อไม่ดีครับ ถ้าหนามนี้มือใหม่ ควรให้หลีกห่างไว้ <laughs> ถ้าดูไม่เป็นครับ ถ้าดูไม่เป็นหลีกห่างไว้ แต่ว่า ของเจ้านี้ ของเจ้านี้ของดีครับ แก่ดี ร้อยสิบบาท ก็จะรวมๆมาหน่อยนะครับ วันนี้ของไม่เยอะ วันนี้มีแต่คน ทุเรียนไม่มี ที่วัดมีงานด้วยนะครับ ที่วัดน่าจะมีงานศพ คนก็เลยเยอะครับ ของมาไวไปไว อืม เบาหวิวเลยครับ ของแก่ดี มีทุเรียนมาแอบด้วย มาแอบอยู่นี่ขายเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าบาท อันนี้คือร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าบาทนะครับ ทรงสวย ทรงสวยสวย ทุเรียนที่ไหนเนี่ย อันนี้ทุเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่จันนี่แหละ
อ๋อ ครับผม ป้าเขาบอกทุเรียนที่จันทร์ มีสามเข่งนะ ร้อยสิบห้าบาท มาแอบอยู่สักไกลเลย <laughs> เพิ่งจะเห็นคันแรก
ยังไม่มีคนจองมีแต่คนขอสิบเก้าบาท
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะสวย
ยี่สิบบาท
สามสีสวยลูกใหญ่
เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียน โลละยี่สิบนะครับ ใครสนใจก็ มาดูได้ แต่ว่า ผมผมเดินมาเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นนะครับ วันนี้น่าจะไม่มีของนะ ของน่าจะน้อยครับ ทุเรียนก็น้อยเงาะก็น้อยนะครับ ก็ราคายี่สิบนะครับ วันนี้ราคาดีครับยี่สิบบาท ก็สำหรับที่วัดศรีเมืองนะครับ ที่วัดศรีเมืองทุเรียนน้อยครับ วันนี้ผมก็เลย มาเดินวัดเขาดินด้วยครับ ตลาดผลไม้เขาดินนะครับ ก็มาดูกันครับว่าที่เขาดินจะมีของเยอะไหม เดี๋ยวผมพาไปเดินดูครับ คือวันนี้แดดร้อนมากนะครับ ถ้าใครจะมาเดินซื้อของก็ ควรจะเตรียมร่มมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลมเอา วันนี้ของน่าจะพอมีนะครับ แดดออก เมื่อวานฝนตกของน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีของเยอะไหม มากันที่เจ้าแรก อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่แล้ว
ร้อยยี่สิบห้าขายไปแล้ว
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า ขายไปแล้วนะ เบอร์สวยขายไปแล้ว
เบอร์เล็กเหลือแต่เบอร์นี้
ร้อยสิบห้าบาท เบอร์นี้นะ
เบอร์นี้เก้าห้า
อันนี้เก้าสิบห้า
เรียบร้อยไปแล้วอยู่ตรงนี้
อืม
ร้อยห้า
เบอร์เล็ก
เบอร์กลางกลางครับ
อันนี้ร้อยสิบห้านะครับ
เบอร์อันนี้เลยเก่าครับ
คันนี้บอกเท่าไหร่ครับ อันนี้คือร้อยสิบบาท จะมีปนๆหน่อยนะ อย่างนี้ สวยก็มี ตกไซส์ก็มีนะครับ ก็ลำใหญ่ดี ทุเรียนแก่นะครับ ดูหนามได้เลย นี่ คือแก่นะครับ อันนี้หนามนี้แก่มาก ก็มันจะมีปนอยู่นะครับ ผมว่าถ้าใครซื้อของช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเองดีๆ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าอื่นกันต่อนะ นี่ครับ หนามนี้นะ คนเดินซื้อของเยอะนะครับ วันนี้ ทั้งสองที่เลยครับ แล้วก็ของมีน้อย ของเริ่มน้อย คนเยอะ แล้วก็ราคาก็ดีด้วย อันนี้ราคาไหนครับ ร้อยสิบห้าบาท เนื้อดีนะครับ ดูเนื้อได้เลย อันนี้คือร้อยสิบห้านะครับ ก็พอไปได้ ราคาวันนี้ขึ้นอีกแล้ว ดูเจ้านี้หน่อย อันนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบจ้ะ
ร้อยสิบบาท ดูได้เลยนะครับ ไซส์ประมาณสองกิโลนะ เนี่ย สองกิโลนะครับ ร้อยสิบบาท ก็ข้างล่างก็จะมีแบบ เล็กหน่อย ก็มีปนกันมาครับ ช่วงนี้ของหายาก หายากจริงๆนะ ช่วงนี้ ถ้าใครจะมาเริ่มช่วงนี้ก็ ให้เตรียมใจไว้หน่อยนะครับ เจ้านี้ลูกโตดี เบอร์นี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่จ้ะ
ร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าใครมาวันนี้ก็ยังพอได้นะ คิดว่าน่าจะมาทัน <laughs> กว่าผมจะลงคลิป ปาไปพรุ่งนี้แล้วมั่ง ก็หายากนะครับแบบนี้ อันนี้คือร้อยยี่สิบนะครับ เดินดูครับวันนี้ พาเดินเต็มที่เลย เบอร์นี้เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ร้อยยี่เหมือนกัน ก็วันนี้จะราคาประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อวาน เมื่อวานยังพอมีนะครับ ร้อยสิบ สวยๆแบบนี้ วันนี้มาร้อยยี่แล้วนะ ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะครับ ไม่รู้ราคาไหน
ของจะหมดแล้ว
ครับ ไม่ใช่จะหมดแล้วของหมดกันแล้ว ปิงจะหลุดแล้วครับเนี่ย ไป เดี๋ยวผมพาไปเดินดูต่อครับ สวยๆแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ขายแล้วจ้าร้อยกว่าบาท
ขายไปแล้วร้อยกว่าบาท ร้อยยี่สิบแล้วครับ <laughs> ขายไปร้อยกว่า ร้อยสิบห้านะครับ อืม หนามดี หนามดีมากเลย นี่ครับ อันนี้เปลือกบางนะ เปลือกบางข้างในสวย ก็มักจะมีเจ้าของไวครับ นี่ดูได้เลย แหม ไปไวมาไวนะ ก็น่าจะแก่กันทุกลูกนะครับ รถคันนี้ คือหนามแบบหนามแห้งจัดเลยล่ะ เสียดายนะ ถ้าใครได้ไปก็ดีใจด้วยครับ สวยมากเลย ดูได้เลยนะครับ วันนี้ คนซื้อของเยอะมากเลยครับ ก็คนซื้อมากกว่าคนขายนะครับ เนี่ยดูสิครับ คันไหนมีทุเรียนก็คนจะมุงกันเต็มเลย คือของน้อยครับวันนี้ ของจะหมดรุ่น บวกกับคนมาจากกรุงเทพเยอะ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ ของก็เลยไม่ค่อยพอกัน ราคาก็ดีด ดีดไวมากเลยครับ วันนี้อากาศดีครับ แดดแจ่มใส พรุ่งนี้ผมว่าจะซื้อของไม่รู้จะทันไหม ก็ให้มันแดดก่อนสักวันครับ ให้ทุเรียนคายน้ำก่อน เมื่อวานฝนตกหนัก คันนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้วันนั้นที่พูดในนี่หวะ
<laughs>
พูดเลยนั่นน่ะ คันนี้หนึ่งร้อยกับเก้าสิบห้า
หนึ่งร้อยกับเก้าสิบห้า
สีเมืองนี่
ครับผม มีคนจำผมได้ด้วย
ฟังเสียงก็จำได้แล้ว
<laughs> เสียงไม่เหมือนใคร
กดติดตามอยู่
ขอบคุณมากครับ <laughs> เจอแฟนคลับซะแล้ว ทำตัวไม่ถูกเลย เอา หนึ่งร้อยกับเก้าสิบห้านะครับ ขออนุญาตดูนะครับ ขายไปแล้ว สวยๆ เนื้อนะ เนื้อ ทรงไม่รู้ แล้วแต่ชอบ ครับผม วันนี้น่าจะหมดแล้วนะ นี่นะครับ คันนี้มาจอดใหม่ๆ คือ คนมุงมากเลย คนมุงเต็มเลยครับ ก็ราคาน่าจะแรงนะ ยิ่งคนมุงเยอะ ยิ่งราคาดีด โอ้เสียงรถขายไอติม ขอโทษนะครับ เสียงอาจจะรบกวนมั่ง ดูดูกันหน่อย เท่าไหร่ครับ ข้างหน้า หนึ่งร้อย
ตกลงแล้วเอาไหม
ก็ มุงกันเต็มเลย ราคาดีครับ เจ้าของสวนมาเองมั้ง คือราคาหนึ่งร้อยหายากครับ คนซื้อเต็มเลยครับเนี่ย <laughs> ดูสิ คือคนซื้อเป็นสิบสิบอ่ะ คนขายคนเดียวครับ ราคาจะไม่ดีได้ไง ก็เราเล่นตัวได้นะครับ ชาวสวน ก็อย่าเพิ่งใจอ่อน คนซื้อมันเยอะอยู่แล้ว ดูได้เลย เจ้านี้ขายเจ้าเดียวแต่คนซื้อสิบคนครับ อือหือ ผมขอบายนะ วันนี้ผมยังไม่ซื้อนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ถาม คันนี้เท่าไหร่ครับ อ๋อ คันนี้มาซื้อ มีสุกแล้วด้วย นี่แก่จัดเลย สุกแล้ว ดูได้ คันนี้มาซื้อนะครับ เหมือนมาขายเลย <laughs> ซื้อของสวยไปขาย ขายดีแน่นอน ก็บนรถนี้ แก่ดีนะครับ แก่ดี คุณลุงเขาซื้อได้ของดีด้วย สำหรับราคาทุเรียนวันนี้นะครับ ก็เบอร์เล็กจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าสวยๆหน่อยก็หนึ่งร้อยบาท ก็เบอร์ตกไซส์นะครับ ก็ตกไซส์สวยๆหน่อย ก็จะอยู่เริ่มต้นจากหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ถ้าตกไซส์สวยคือดันราคามาที่หนึ่งร้อยสิบ ก็เป็นราคาเบอร์สวยของเมื่อวานนะครับ ส่วนเบอร์สวยเลยครับ ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถ้าสวยแล้วก็แก่ด้วยก็หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้สวยๆแก่ๆแต่อยากได้ราคาถูกๆช่วงนี้หาไม่ได้นะครับทุเรียนมีน้อยครับ ก็วันนี้ผมเห็นมีทุเรียนอ่อนมาปนด้วยก็เยอะอยู่นะครับ ถ้ามือใหม่อยากจะมาซื้อทุเรียนผมขอแนะนำนะครับ ก็เก็บเงินไว้ในกระเป๋าดีกว่าครับมาเดินเที่ยวดูก่อนก็ส่วน ทุเรียนชุดที่สองนะครับ จะออกประมาณ กลางเดือนหน้าคือวันที่สิบห้านะครับ ทุเรียนก็จะเริ่มแก่ชุดที่สองก็จะเริ่มตัดได้ ส่วนใครที่ดูทุเรียนเป็นหน่อยมาช่วงนี้ก็ยังพอหาได้นะครับ ทุเรียนที่แก่ๆสวยๆแต่ราคาจะดีหน่อยนะครับ ส่วนราคาเงาะวันนี้ก็ราคาดีดนะครับ วันนี้ที่ผมถามมาก็เรียกไว้ที่ราคากิโลละยี่สิบห้าบาท อุ้ยขอโทษนะครับ เขาเรียกไว้ราคากิโลละยี่สิบบาทครับ แล้วก็เราจะต่อราคาได้ที่เท่าเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความสามารถของคนซื้อนะครับ ส่วนราคามังคุดยังคงที่นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าผมซื้อทุเรียนหรือยังวันนี้ผมยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับผมก็เลยเว้นไว้วันนี้แดดออกก็จะให้ทุเรียนคายน้ำก่อนนะครับ ผมค่อยซื้อเพราะว่าถ้าซื้อไปเสี่ยงครับทุเรียนจะอมน้ำ ก็เว้นไว้สักถ้าให้ดีก็เว้นไว้สัก สองถึงสาม วันนะครับ ผมก็จะซื้อทุเรียนพรุ่งนี้นะครับวันนี้แดดจัดน่าจะคายน้ำหน่อยไส้น่าจะไม่ซึมนะครับก็ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก็ ขอลาแล้วนะครับสวัสดีครับ